ยอมรับไม่ได้เอาตีกันเลย <laughs> ตีกันเลยทะเลาะกันเลย
แบบคาถานินจาปึ๊บพลิกหน้าเต๋า
เลิกได้ก็เลิกนะครับ
จริงๆเขาก็น่าจะรู้ตัวแหละว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร
แบบไหนถึงเรียกว่าโกงในการเล่นบอร์ดเกมอะ
แบบไหนที่เรียกว่าโกงใช่ไหมเช่นขึ้น resource แท็กหยิบทรัพยากรเกินแล้วไม่คืนนะทั้งที่รู้อยู่แก่ใจรู้แล้วไม่คืน
ผมว่าถ้ามีเจตนาที่อยากจะเปลี่ยนหน้าเต๋า หรือว่าแอบซ่อน resource เพิ่มลดโดยที่ตั้งใจเพื่อให้ตัวเองได้เปรียบใน turn ถัดไปอ่ะผมว่ามันนั่นอ่ะคือตั้งใจโกงแหละ
อืมอันนี้บอกยากเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าเอางี้ความรู้สึกส่วนตัวแล้วกันตั้งใจทำอะไรให้ตนเองได้เปรียบเอาเปรียบคนอื่น อ่ะใช้คำนี้ดีกว่าตั้งใจทำอะไรให้ตนเองอ่ะเอาเปรียบคนอื่น
แอบขึ้นแต้มเกิน
ที่เจอมาแล้วกันเนาะจากที่เจอมาก็ บางทีแบบเฮ้ยทำไม move เขา smooth แปลกๆบางทีนี่คือแบบก็เห็นกันจะๆเลย
เออแบบว่า
อะไรอย่างงี้แบ บคาถานินจาปึ๊บพลิกหน้าเต๋าอ๋อ
อ่า
อะไรอย่างนั้นนะครับเออ
ก็คือ ชัดเจนเลยว่า
ชัดเจนเออ
เอ้ยแบบนี้ทำไม่ได้แต่เขาทำ
ใช่หรือบางทีการจ่าย
อ่า
resource ออกไปเฮ้ยนี่เราทำ action นี้นะต้องจ่าย resource ประมาณนี้เฮ้ยให้ไม่หมด
อ่า
เหลือบางส่วนไว้เพื่อเก็บไว้เล่น action อื่นที่แบบ
อืมอืม
อะไรประมาณนั้น
อืม
นี่คือคิดว่าเป็นการโกง
แต่การถ้าแบบเอ้ยลืมลดหรือลืมเพิ่มอันเนี้ยโอเคเข้าใจได้
แล้วคิดยังไงกับการโกงการเล่นบอร์ดเกม
ก็ ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่
ไม่ชอบไม่แฟร์มากครับไม่แฟร์
รู้สึกว่าเสียเวลานะ
ไม่ค่อยโอเคถ้าเจอมันก็คงเซ็งๆนะเวลาเล่น
เป็นการที่เห็นคนดูถูกตัวเองต่อหน้าแล้วก็รู้สึกเสียดายเวลาครับเกมหนึ่งใช้เวลาค่อนข้างนาน
เราใช้เวลาร่วมกันในกลุ่มคนที่เขาเสียเวลามาเล่นด้วยกันแล้วก็เล่นเพื่อความสนุกเพื่อ fair game อะไรเงี้ยผมว่าการที่เขาโกงเพื่อที่จะชนะแค่ชนะในเกมอะผมรู้สึกว่าเขา ไม่น่าจะเล่นด้วยเท่าไหร่
คือมันเลยกลายทำให้เราอะมองเขา ไปอีกมุมหนึ่งเห็นเขาอะเคยเป็นแบบนี้พอเจอพฤติกรรมนี้เขาเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็แบบเริ่มจะ bias หรือไม่อยากเล่นด้วยแบบ
ไม่อยากเจอคนขี้โกงแบบนี้
ชนะมันก็คือของแถมอะไรอย่างนั้นอะแต่พอมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้แล้วเฮ้ยมันไม่สนุกเลยอะ
แล้วส่วนตัวเคยโกงไหมคะ
ส่วนตัว เคยโกงนะ
อุ้ยเคยตอนเด็กเกมบันไดงู บันไดงูกับเกมเศรษฐีนี่หยิบเงินเกินจงใจเลยตอนนั้นเด็ก
ไม่เคยครับ แบบตั้งใจนะไม่เคยแต่ถามว่ามีลืมลด resource ไหมเคยมีเคยแบบนู่นนี่นั่นแต่ว่าก็มีพวกพี่ๆเขาช่วยแก้อะไรก็โอเค
ไม่ครับอันนี้จากใจเลยเพราะว่าบางทีแบบเฮ้ย ผมก็บอกเลยนะเฮ้ยพี่ตรงนี้ผมบั๊กครับขอโทษนะ
เป็นแต่ส่วนใหญ่น่าจะเป็นในลักษณะไม่ตั้งใจมากกว่า แต่โกงมันพอแต่มาคิดตอนหลังอะอย่างยกตัวอย่างเช่นเล่นจนจบเกมเราชนะแต่ว่าเราชนะเพราะเราใช้
อืม
สิ่งที่เราได้เปรียบ
อืม
จากกฎเกมที่คนอื่นไม่รู้แล้วเรารู้อะ
อ่าสอนไม่หมด
บอกไม่หมดถ้าเราตั้งใจอ่ะมันก็อาจจะมองได้ว่าเอ้ยฉันไม่ได้บอกตรงนี้
อืมอยากชนะไงตอนเด็ก
แต่ส่วนใหญ่อ่ะ ลืมหยิบ เป็นคนลืมขี้ลืม
อันนี้คนละเคสครับอันนี้เรียกต่อให้
เป็นคนขี้แบบลืมบ่อยมาก
ผมด้วยผมพลาดเองด้วยแต่ก็ทุกคนก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็คือไม่ได้ตั้งใจก็คือเท่ากับไม่โกง
ตอนเด็กไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีตอนเด็กเลยเหรอมีเสียงกระซิบ
ไม่มีตอนเด็กเลยเหรอ
ตอนเด็กถ้าบอร์ดเกมไม่เคยแล้วกัน ต้องพูดบอร์ดเกมไม่เคย
มันมีคนเคย
แต่โตมาก็โกงครับแต่ไม่มีใครรู้
อ้าว
<laughs> เปล่า
<laughs> ตอบไม่ได้
ต้องดูความตั้งใจด้วยว่าจริงๆเราจะโกงไหม
ดูเจตนา
ดูเจตนา
เคยเล่นแล้วเจอคนโกงไหมคะเล่าให้ฟังหน่อย
ตอนเล่นนะไม่รู้ว่าโดนโกงแต่เขามาเล่าให้ทีหลังว่าเนี่ยคนนี้น่ะเขาเคยโกงเกมนี้เพราะวันนั้นเป็นวันที่เขาชนะ วันที่เขาชนะเพราะว่าผมวันนั้นผมเล่นด้วย3คน มีผมมีนาย A แล้วก็มีนาย B
อืม
ผมก็ไปสอนพี่คนที่ชื่อ B เพราะพี่เขาเล่นเกมแรกเหมือนผมแต่พอผมเข้าใจกฎผมก็เลยโอเคไปสอนเขาพอเล่นไปเล่นมาปุ๊บจบเกมเอ๊ะทำไมแต้มพุ่งแล้วของมาจากไหนแต่ก็ไม่คิดในใจว่าโอเคผมอาจจะไม่ได้มองเขาผมโฟกัสไปที่พี่บี สุดท้ายก็ได้ยินว่าเอ้ยเนี่ยเขาเคยโกงเกมนี้นะแล้วเขาเคยโกงเกมมาคนเลยบอกโอ้
หรือว่า
อย่างนั้นเองสินะ
อย่างแรกอ่ะเราไม่รู้ว่าเขาตั้งใจโกงไหมเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นว่าอะไรผิดปกติอะเราจะพูดทันทีหยิบเกินหรือเปล่าอันนี้ทำได้ยังไงเอ๊ะอันนี้ใช้ไปแล้วหรือเปล่าเราก็จะถามเขาตรงๆทันทีอ่ะโดยที่เราตัดอคติออกไปโดยแบบถามประมาณว่าเขาอาจจะลืมก็ได้
อ่า
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อปกติดูคนอื่นเล่นด้วย
ใช่ใช่
เพราะส่วนใหญ่คนที่โดนโกงแล้วไม่รู้เนี่ยคือดูแต่ตัวเองอยู่
อ่า
อ่าเหลี่ยมออก
มีคนเล่าให้ฟังแล้วกัน
อ่า
ซึ่งก็เป็นพี่ที่น่าเชื่อถือแล้วกันเพราะเราก็เล่นกับเขาบ่อย
อืม
ซึ่งแน่นอนมันเป็นเหตุการณ์ที่ ไม่น่ารักละกัน
เคยเป็นเล่นอะไรเป็นเล่น Ark Nova Ark Nova เนี่ยมันจะมี action อยู่ห้า action มันจะวางอยู่ช่อง1 2 3 4 5โอเค action ที่อยู่ช่องเลขเยอะเนี่ยก็จะยิ่งเก่งใช่ไหมผมเคยเห็นคนหนึ่งเขาทำ action X ละกันทำ X ตรงช่องที่5ตอนต่อไปเขาก็ยังทำมันได้อีกเพราะการทำ action แต่ละ action เนี่ยพอเราทำสมมติทำตรงเลข5มันจะฟึบทำเสร็จมันจะย้ายกลับไป1ก็คือมันเก่งละมันจะไปกาก แต่คนนั้นนะครับเขาทำ action เก่งได้2รอบแต่ก็มันก็เลยจุดที่ผมจะพูดอะไรละ
เขาทำตลอดปะ
ไม่เป็นโกงค่อนข้างบ่อยคนนี้โกงค่อนข้างบ่อยปัจจุบันไม่เล่นเกมด้วยกันละ
เออ
ก็เหมือนที่กับที่เราไปข้างต้นแหละเป็นเกมที่แบบต้อง manage เต๋าอะไรเงี้ยพวก manage resource อะไรเงี้ยเฮ้ยปุ๊บ
อ่า
แล้วก็เหมือนกับแบบว่าพี่เขาบอกเฮ้ย คุณแบบนี้มันเฮ้ยเมื่อกี้พี่เห็นเป็นอันนี้ เป็นเลขนี้หรือเปล่าเฮ้ยทำไมมันกลายเป็นเลขนี้ไปได้อะไรเงี้ยเขาก็ไม่หือไม่อืออะไรเขาก็เล่นของเขาไปจนแบบทักแล้วทักอีกแบบครั้งแบบก็ไม่ควรมีครั้งที่สอง
อืม อืม
ครั้งที่สามนี่ไม่มีครั้งที่สี่นี่ไม่ควรอะไรอะไรอย่างนั้นเลยจนแบบอ่ะไม่ทักละโอเคก็พี่ชายก็เลยแบบจัดการใช้ฝีมือตบไปเลย
<laughs> หมายถึงพี่คนนั้นเหรอ
อ๋อ <laughs> ไม่ใช่เขา
อ๋อกูโกงก็ดู
อ๋อหยอกหยอกไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือก็พี่ชายแหละเออก็เล่นตามเกมปกติแหละก็ชนะมา
อ่าโกงก็ยังแพ้
เอออะไรอย่างนี้ อ่าใช
อืม่
แต่ก็อีกเคสหนึ่งคือผมเอ๊ะอันนี้ตลกอันนี้ผมไม่ได้เล่นด้วยแต่ผมเห็นคนในร้านเล่นเพื่อนผมไปสอนเกมเนาะเป็นน้องชายผมที่นั่งเล่นอยู่โต๊ะนู้นเขาเล่นเกมกับแฟนเขาแล้วก็เพื่อนแฟนเขามันเป็นเกมชื่อบูหลงมันเกมพนันน่ะมันเอาเงินไปพนันนะถ้าพนันถูกก็จะได้เงินเพิ่มแบบทวีคูณแต่ทีนี้ไอ้เพื่อนของแฟนน้องผมเนี่ยเขาเงินหมดถ้าเงินหมดมันก็เล่นไม่ได้เล่นต่อไม่ได้เขาแก้ปัญหาด้วยไงเขาหยิบเงินในกล่องเพิ่มเลยหยิบเพิ่ม หยิบเพิ่มหยิบมาเลยหยิบมาน้องผมเนี่ยน้องผมชื่อไอ้กั๊กไอ้กั๊กเขาบอกว่าเฮ้ยมันหยิบไม่ได้นะมันหยิบไม่ได้เงินหมดก็ทำอะไรต่อไม่ได้แล้วทำอย่างนี้มันไม่ถูกเขาไปฝังหยิบอยู่คนละโลก อยู่คนละเซิร์ฟ <laughs> แล้ววันนั้นปรากฏเป็นไงคือแฟนน้องผมก็ปกป้องเพื่อนเขาน้องผมก็ยืนยันเอ้าเฮ้ยมันโกงมันไม่ได้ยอมรับไม่ได้เอาตีกันเลย <laughs> ตีกันเลยทะเลาะกันเลย
แล้วตอนนั้นรับมือกับคนโกงยังไงแบบบอกเขาไหมว่าเฮ้ยเราจับได้นะหรือว่าปล่อยผ่านไป
บอกครับบอกตลอดบอกตลอดบอกค่อนข้างฉีกหน้าเลยไม่ผมไม่แคร์ว่าเขาเป็นใครแล้วกัน <laughs> เขาโกง
นะ
เขากำลังทำให้เกมที่ผมเล่นเสียเวลาอยู่
ปกติจะพูดทันทีแต่ในกรณีที่เห็นเปลี่ยนชัดๆหรือหยิบมาผิดเนี่ยแล้วมันผ่านไปแล้วอ่ะก็ไม่ได้พูดเลยตอนหลังก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง
ก็คงต้องบอกแหละครับว่าเฮ้ยเฮ้ยอันนี้มันทำไม่ได้นะหรือเฮ้ยพี่แบบนี้มันใช่หรือเปล่าอะไรอย่างนั้นอ่ะเลยอะไรประมาณนั้นเฮ้ยพี่ตอนแรกผมเห็นเป็นอย่างนี้นะเฮ้ยทำไมมันกลายเป็นอย่างนี้
อืม แล้วตอนนั้นเขาทำไงอ่ะ
ก็เขาก็เลิกลักเขาก็แบบโอ้พี่ลืมโอ้พี่ลืมอ้าวพี่แก้ให้แก้เท่าที่แก้ได้โอ้แบบ time stone
เออ
เขา time stone ใส่ผมอะ
ก็คงไม่บอกอะผมรู้สึกว่าการที่ไปชี้ว่าเขาทำผิดต่อหน้าคนอื่นสำหรับผมนะผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะช่วยอะไรนะเพราะเขาเป็นคนตั้งใจทำขึ้นมาเองต่อให้พูดไปเขาก็ทำอยู่ดี ผมมองว่าอย่างนั้นก็ปล่อยให้สังคมเขาจัดการกันเองดีกว่าแต่ถ้ามันร้ายแรงถึงขั้นมันกระทบกับผู้เล่นคนอื่นเนี่ยโอเคก็อาจจะแบบช่วยเสริมเติมแต่งถ้ามีคนแบบพูดถึงอะไรอย่างนี้
แล้วคิดยังไงกับคนที่โกงเราอะคะ
คิดตอนแรกก่อนว่าเขาตั้งใจหรือไม่ตั้งใจอันนี้อย่างที่หนึ่ง
อืม
อย่างที่สองถ้าความรู้สึกที่มีต่อเขาก็จะกลายเป็นประมาณว่าไม่ค่อยอยากเล่นกับเขาละ
เสียเวลาเล่นด้วย ประมาณหนึ่งรู้สึกว่าไม่ได้ค่อยอยากจะเล่นด้วยเท่าไหร่แล้วเพราะว่าเราตั้งใจมาเล่นโดยใช้ความคิดของเราอย่างตั้งใจแล้วกลับเพราะว่าเขาก็ไม่ได้ใช้ความสามารถอะไรเลยเขาก็แค่รอจังหวะที่มีคนเผลอหรือจังหวะที่เขาได้แล้วเขาก็โกง
ลบครับคิดแง่ลบกับเขารู้สึกผิดหวังที่โอ้ย คนรู้จักของเราเนี่ย เขาเป็นอย่างนี้เหรอ เขาไม่สามารถชนะด้วย fair game จนต้องโกงเราแบบนี้เลยเหรอ
แต่ถามว่าเล่นด้วยได้ไหมเล่นได้แต่ว่าเกมนั้นอ่ะเราก็จะไม่ได้ ใส่สมองเข้าไปเยอะ
<laughs>
แต่ดีที่สุดก็คือหลีกเลี่ยงใช้คำว่าพยายามหลีกเลี่ยงคนคนนั้น
ก็เล่นเกมอะเนาะมันก็ อ่ะเอาอ่ะอ้างอิงอย่างผมก่อนแล้วกันเกมเนี่ยผมสำหรับผมเนี่ยก็คือสนุกไปกับ flow เกมก็คือ process อะ process แบบเฮ้ยเราเล่นแบบนี้เรา combo แบบนี้เฮ้ยมันสนุกจังเลยแต่สำหรับคนโกงเฮ้ยเขาเสพติดความสุขเกินไปหรือเปล่าความสุขที่ว่านี่หมายถึงแบบเฮ้ยทั้ง flow ลื่นชนะได้อะไรเงี้ย
อืมเหมือนกดสูตร
ใช่แต่วิธีการมันไม่ถูกต้องแค่นั้นเองเออ
นะ แล้วถ้าต้องเล่นกับเขาอีกจะทำไงคะ
ก็คงเล่นอีกครับเล่นได้แต่ถ้าสมมุติว่าเขาโกงอีกก็คงเลี่ยงดีกว่าเพราะว่าก็รู้สึกว่าเสียเวลา
ถ้าหาข้ออ้างไม่ได้ก็คงต้องเล่นด้วยแต่ตอนเล่นด้วยก็อาจจะจับตาเขาเป็นพิเศษ
ดูก่อนว่าไอ้ครั้งล่าสุดที่โกงเนี่ยหลังจากจับได้แล้วเนี่ยในเกมต้องโกงอีกไหม ใช้โอกาสให้โอกาสครั้งหนึ่งแล้วกันครับถ้าครั้งที่สองยังโกงไม่เล่นด้วยแล้ว
ก็คงคิดแล้วคิดอีกอ่ะเออคิดแล้วคิดอีกแต่ก็เผื่อใจไว้อยู่ว่าแบบเฮ้ยก็คงจะไม่ทำอีกมั้งอะไรเงี้ยเออถ้ามีครั้งที่สองก็คงจะไม่มีครั้งที่สามละ
อ่า
อ่า
อ่าแล้วถ้ามีครั้งที่สามอะ
ก็ครั้งที่สี่นี่ไม่ควร
เออ โอเคจะบอกคนอื่นไหมว่าเขาโกง ถ้าเราทราบ
<laughs> บอกไหมล่ะครับ
บอกไหมว่าโกงแค่ในวงนั้นก็โฉงฉางแล้วครับ
ก็คงบอกแค่ในวง GM ด้วยกันนี่แหละเพราะว่าเรื่องของลูกค้าก็ส่วนของลูกค้าแต่เราก็คุยกันแค่ไหนให้ลูกค้าเขาคุยกันเองดีกว่าที่เหลือ
ปกติผ่านมาก็ไม่เคยบอกคนอื่นแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่าให้ใครฟังคิดว่าตัวเขาน่าจะรู้ตัวเองดีที่สุดแล้วถ้าผลกระทบนั้นเกิดเช่นเขาหาวงไม่ได้ไม่ค่อยมีใครอยากเล่นนะเขาจริงๆเขาก็อาจน่าจะรู้ตัวแหละว่าเกิดขึ้นเพราะอะไร
แค่บอกจริงว่าคนนี้ระวังนะว่าถ้ามีคนที่เขาจริงจังแล้วมาเล่นกับคนเนี้ยอย่าพยายามเอาคนนี้มาเล่นด้วยเพราะเดี๋ยวลูกค้าเขาจะเสียมูดหรือรู้สึกว่าเสียเวลาอะไรอย่างนี้
แค่สี่คนที่เล่นด้วยก็หนักหนาแล้ว
ก็คงไม่ได้เป่าประกาศแล้วกันเออคุยกับคนที่สนิทใจด้วยกันว่าเฮ้ยเราว่าแบบเฮ้ยเราเจอแบบนี้มานะอะไรเงี้ยกับคนคนนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้อยากให้คนที่เราเล่าให้เขาฟังแบบเฮ้ยจะไป bias เขานู่นนี่นั่นแต่ก็ไม่รู้จะบอกไงดี
อยากจะบอกอะไรกับคนโกงไหมคะ
เลิกได้ก็เลิกนะครับ
เล่าเหรอครับ
โกงเกมครับ
จริงๆบอร์ดเกมมันเป็นพื้นที่สำหรับความสนุกการสนุกเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นจากการชนะอย่างเดียวนะก็คิดว่าการวางแผนแก้ไขสถานการณ์จริงๆมันก็เป็นความสนุกอย่างหนึ่งของบอร์ดเกม ก็เลยคิดว่าอยากให้เขาเปลี่ยน mindset การเล่น
จอย
ยกเว้นเขาจะ enjoy กับการชนะอย่างเดียวงั้นก็เรื่องของเขาละงั้นคงเขาคงอยู่คนละสังคมกับเรา
เลิกเลิกได้ก็ดีครับบุหรี่รู้สึกกลิ่นแรงมากเลย
เล่นไปแล้ว
เวลาครับคือการเล่นบอร์ดเกมมันต้องใช้เวลาไอ้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่รู้กันอยู่แล้วว่าเวลาเนี่ยมันไม่มีวันได้คืนกลับมาการที่เล่นเกมหนักๆสักเกมเนี่ย 3-4 ชั่วโมงเนี่ยมันคือเราเนี่ย ยืนยันที่จะ spend เวลาตรงนี้กับคุณนะเราจะสละเวลาในชีวิตของเราตรงนี้มาเล่นเกมกับคุณการที่โกงเนี่ยมันคือการไม่ให้เกียรตินะตรงนี้มากเลยถ้า ยังจะเล่นบอร์ดเกมอยู่แล้วยังจะโกงต่ออย่างนี้ ผมว่าสักวันหนึ่งก็จะไม่มีใครเล่นนะควรจะเลิกดีกว่า เลิกเล่นบอร์ดเกมอ่ะ
อืมอืมเออโอเคโอเค
<laughs>
อยากจะบอกอะไรก็ เลิกเถอะนะ แบบเล่นเกมอะเนาะแล้วก็มาเล่นด้วยกันสนุกเฮฮาปาร์ตี้อะไรเงี้ยมันก็เข้าใจแหละเกมมีหลายแบบเกมเครียดเกมสนุกอะไรเงี้ยแต่มันทำให้ feel ในการเล่นของคนอื่นอะคือกับตัวเขาเองเขาอาจจะมีความสุขที่แบบเอ้ยแบบลื่นปื๊ดฟลุ๊ปฟลุ๊ปฟลุ๊ปเลยแต่คนอื่นนะครับมันเขาไม่ได้ enjoy ตรงนั้นด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ตาม OnlyFans ของร้านด้วยนะครับโอเคครับผมครับ
ไม่มี
เสียงใครแทรกก็ใส่ไปเลยให้มันดู real อ่ะให้มันดู real ๆอ่ะแบบมีแบบเอฟเฟกต์ข้างหลัง
โอเค
แบบ
อ่ะเดี๋ยวกิน
คนต่อไปใคร
ตักกัน